ระวัง
ผมวิ่งลง
บอลแม่งยิงผม
Changing mag, cover me.
โหลดหายนะ
เต็มตี้แหละ ตี้นนท์นั่นแหละ
The airdrop is coming.
อ้าวชิบหาย
มีฮอบินเข้ามา
ผมมีลูกซอง ผมมีลูกซองม่วงอยู่นะพี่
ซองเหรอ ได้แล้วนี่หว่า เอ้ามอสเรียบร้อยหนึ่งดอก
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
จะตกไปไหน
เจ็บแล้ว
พยาบาลด้วยพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟมาช่วย
ก๊อฟพี่ก๊อฟพี่อยู่ไหนพี่ผมกำลังไปพี่ผมกำลังไปแล้ว สักครู่พี่สักครู่กำลังไป ไปเลยพี่กำลังไปพี่ กำลังไปแล้ว
จะแตกแล้วไฮเข้าเลย
ผมไปเอารถก่อน นี่เรียบร้อย
มีอยู่ข้างหลังเรา โอเดนโอเดน
ผมมาแล้วพี่ผมมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วหลังพี่ก๊อฟสองตัว
Your teammate will return to the battle when the next revive flight.
หรอลุงลี
ข้างบนเหรอโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่ใช่ ที เอส เค
โอ้ยเยอะขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษ
เอา อยู่ข้างบนเหรอ
เข้าไปใช่ใช่ใช่เขาอยู่ข้างบน เขากำลังยิงผมอยู่พี่ พี่
ล้ม
นะพี่ก๊อฟพี่รอรอไว้ก่อนรอไว้ก่อนพี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ผมมาแล้วพี่ก๊อฟพี่เราไม่ต้องขึ้นไปแล้วพี่หายพี่หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ไม่ต้องเหลือใครแล้วพี่ เก็บควันเหรอ
เล่นควัน
ขึ้นไปเช็คดิ ไปทางไหน
เอ้าที่ผมวิ่ง ผมวิ่งวนผมวิ่งวนอะไรวะเนี่ย โอ้ยอะไรผู้ไหน
สองตัวนั้นตาย
ส่วนสไนอยู่ข้างบน บ้องยิงอ่ะ
หายหรือเปล่า
อยู่ข้างหลัง
Trap deployed.
Enemy is near.
เขาเล่นพยาบาลเขาเล่นอยู่ได้ไม่นานหรอก
เล่นรถเล่นรถผีอยู่ข้างหลังนะเดี๋ยวเขากำลังเก็บโหลดนะพี่
ไปไหนอะไปไหนล่ะ
เดี๋ยวได้กระสุนจังเลย
หมดยัง
ยังยังพี่
ยังคานอยู่ข้างหลังเอ๊ะ
ข้างหลังไหนพี่ก๊อฟ
สองตัวเลย
นี่ไงล่วงหนึ่ง
อย่าไปเล่นหลังเนินเพื่อยิงไม่ได้
หมด
เราเล่นดักอยู่ได้อยู่
เนี่ยเราเอ้ยเพื่อน
รถมา
เฮ้ยมีรถมาหาผม
ระเบิด
Trap deployed.
แล้วก็มีตรงเขาตรงนู้นอีกเขาตรงนู้นตีหนึ่ง
เก็บโหลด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 พี่เก็บโหลด
ยิงไม่ได้
โดนโดนแฮ็กแล้วโดนแฮ็กแล้ว
Find the
โดนแฮกอะถอยมาก่อนพี่
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังเข้า
Airdrop.
Enemy eliminated.
เก็บสี่ไม่ทัน
ระเบิดมาพี่ก๊อฟข้างหลัง
Chip is almost ready.
มีอีกตัวนึงพี่ข้างหลังอะ
มอสแก้แฮกแล้วโยนเคนายมอส
เคเก้า
โอ้โหเดน
มอสอย่าเพิ่งเข้าไปเผื่อเขามีตัวซ้อน
เขามีสองตัวเล่นพยาบาลด้วย
The safe zone is
บ้างบ้าง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแหมเมื่อกี้รีบเข้าแล้วเกิน
Down to the last five.
หมด
Changing mag. Cover me.
Delivered.
แต่แท้งเหลืออีกแท้งหนึ่งผมมองไม่เห็นนะ
ไม่มีกระสุนข้างในผมมีน้อยผมไปดูให้ซ้ำให้
เคนายวิ่งอะพี่
มันอยู่อยู่
โดนโดนโดนอยู่บนแท้งเหลืองนี้
Enemy is near.
ไอ้เหี้ยแม็กหมดโอ้โดนโดนใครยิงโดนใครยิงไอ้ข้างหลังผมมีนี่หว่าไอ้เหี้ยตีหนึ่งอยู่นี่โอ้โหชิบหายแล้วเนื้อหอมเงี้ย
อ้อมอ้อมไปหลังอ้อมไปหลังอ้อมไปหลังเตาแล้ว
Down to the last five teams. Trap deployed.
ตัวแล้วเห็นตัวแล้วอยู่เขานี้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ระวังระวังแอร์ไต
พี่แป๊บหนึ่งไม่ต้องมาหาผมนะข้างข้างหลังเราตีหนึ่งนะ
เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว
ข้างหลังละตัวข้างหลังละตีหนึ่งนะ เข้าได้เลยปะ เชือกโฉนก็มีด้วย
แค่ตัวเดียว
โอ้ยเชือกเกือบแล้ว
ตีหนึ่งเลยเหรอ
Watch out. K nine unit
ซ้ายก็มีนะพี่ ซ้ายก็มีตัวหนึ่งนะ
หลังแยกพี่ บนหินบนหิน
ข้างหลังก็ยิง
ก้อนนี้ร่วงหนึ่ง
โอ้ยเอ้ยน้อยยิงผมแล้ว
ยี่อยู่ไหนวะอยู่ข้างบน
ไอ้บนบนแทงก็มีบนแทงก็มี
บนแทงก็มี
หมาใครวะ ระเบิดระเบิด
หมาอยู่ซ้ายมือพี่เจ้าของหมาเจ้าของหมาอยู่ซ้ายมือพี่
ถอยกันนะพี่
โดน สวยสีพี่ยิงไปโดนนัดนึง
เอ้ยเจ้าโอ้ชิบหาย
เห็นละ
ไปไงเข้า
แตกไปดิ
หน้า
หัวแตก
สองหัวหน้าสองหัว
นี่นี่
ยังล้มอยู่นะ
ไม่ตายนะยังไม่ตายนะ
มีอะไรจะบอกพี่กระสุนสไนเหลืออยู่สองนัด โอ้ยตายอ่ะแล้ว มีแบ่งผมหน่อย ไหนไหนไหน
โยนหมาอยู่ตรงนู้น
ตอนนี้ mark สองฝั่งนี่ เอาอัน mark ที่ค้างอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ที่ mark ที่ค้างอยู่ครับพี่เอเต
นั่นของพี่ก๊อฟอันนั้นเอง แต่พี่พี่ดักตัวข้างหลังอยู่ขอขอคนมาซ้อนผมคนนึง
ไม่เขาเล่นหมาอ่ะพี่
อยู่นั่น
Enemy down. Engaging the enemy. Enemy eliminated.
ร้อยใช่ไหม
Enemy at range.
อยู่บนหลังคาตัวหนึ่ง
ไม่ปล่อยเขาอยู่บนนั้นแหละพี่ กลับมาแล้ว
ไอ้เหี้ย เล็งตรงตัวแม่ง หลังคาบ้านนี้
ถ้าอุทานแบบนี้ก็เรียบร้อย
นอนอยู่บนหลังคา
ไม่อยู่พี่
แตกหนึ่ง
ยิงไม่โดน
Never mind.
ยิงไม่โดนเหมือนเดิม
Range.
ตัวหล่นโดดลงมาอยู่ในบ้านนะ
Enemies have been here.
วิ่ง
ไอ้เย้ยแม่งไม่ตาย เขาติดแถบผมสองตัวแล้ว ตัวคาร์บอย สองตัวอยู่อยู่หลังบ้านนะพี่ไม่ต้องมาไม่ต้องมาพี่อย่ามาอย่ามา
ระวังระวัง
แป๊บนึงพี่ทำกรอบแป๊บนึง
ไม่ทำไมตั้งป้อมไม่ได้วะ
โอ้ เดินผ่านพี่กอล์ฟไปเฉยเลย
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
ผมปั๊มเกาะอยู่พี่ใจเย็น
ใช่ไหมเหลือสองตัว
ไอตัวบอทไปไหนแล้ววะ
Watch out.
ไม่โคตรไวเลยตัวบอท
ป้อมนู่นนู่นนู่น
Only two teams left. Getting close.
หลังท้ายรถเก่าหลังท้ายรถเก่า
อืมก็เลย
หลังท้ายรถเก่า
ตัวโค้ดอ่ะ
นั่นไงเห็นป่ะแดงปัดเลย หลังท้ายรถหลังท้ายรถ
ซ้อนซ้อนซ้อน
ระวังนะเล่น อาร์ พี จี พี่
ซ้อนหน่อย
Chip terminal is almost ready.
มอสซ้อนพี่ก๊อฟ
ไงเราเจอมอสยิงไปซะ ผักกันตั้งนาน
นี่ตัวบอทป่ะ
ไม่ใช่อันนี้ตัวโกด ตัวบอทน่าจะตายวง